สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอยสูตรแยกนอย4นอย วันที่ 20 เดือน 4 ปี 68 นะครับผม วันนี้ก็มาขอแก้มือครับผมนะ เมื่อวานนี้ผม ไม่เข้าเลยนะ เมื่อวานนี้นะ ไม่มาเลย มาแต่รอบเดียวเป็นรอบพิเศษนะ ผมให้7กับ1นะ ถ้าพี่ๆเอาตัวเด่นมาจับคู่กันนะ เอา7กับ1มาจับคู่กันนั้น น่าจะได้อยู่นะ มาแค่รอบเดียวเนาะ ขอแก้มือครับผมมาเริ่มจากฮานอยแรกฮานอยเฉพาะกิจ เมื่อวานนี้หลุดวันนี้ก็ มาแน่นอนวันนี้นะ วันนี้มาแน่นอน นอยแรกครับผมเฉพาะกิจ9กับ0 9กับ0นะครับ ก็จะมี96 98 94 06 08 แล้วก็04 กันนะครับ97 07 93 แล้วก็02ตัวฟันนะครับเป็นเลข9ตัวเน้นก็จะมี96 98 94แล้วก็06 96 98 94 06นะครับผม ฮานอยแรกฮานอยเฉพาะกิจก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับ วันนี้ได้9กับ1 9กับ1นะครับ ก็จะมี92 96 94 12 16แล้วก็14กันนะครับ95 15 98แล้วก็18 ฟัน9นะครับผม ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี92 96 94แล้วก็16ฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นฮานอยปกติวันนี้ผมก็ยังจะให้เด่นเหมือนกัน ฮานอยปกติ เหมือนกันเลยเนาะ9กับ1 9กับ1นะครับก็จะมี96 92 98 16 12แล้วก็18กันนะครับ95 15 93นะ93แล้วก็17 93 17นะทุกคนนะ ฟัน9นะครับตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับ96 92 98แล้วก็16เมื่อวานนี้9กับ1เราไม่มา วันนี้ตาม9กับ1ต่อ ต้องออกมาย้อนหลังแน่นอนทุกคน9กับ1ฮานอยปกติก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอย VIP 9กับ1นะครับผม 9กับ1นะครับก็จะมี96 95 9 3 16 15แล้วก็13กันนะครับ กัน9 0 1 0 9 3แล้วก็13 ตัวฟันนะครับเป็นเลข9ตัวเน้น96 95 93แล้วก็16นะครับผม96 95 93 16เรียบร้อยครับผมนะจบไปแล้วสำหรับ แนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอยวันนี้ก็ได้9กับ1นะ ขอให้มีขอให้มา ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวเลข3ตัวเลข3ตัวเลขวันนี้ก็จะมี9 1 9 1มี2กับ6นะเอาตัวไหนดี2กับ6เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน น่าจะเป็น VIP 92นะครับผม นะ92นะ9212 9313มีแล้วเนาะ เป็นเลข2นะ9212มี9มี1นะครับแล้วก็เอา2นะ เอา2นะ3น้อยวันนี้นะ912พี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้ว นำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลข9เลข1แล้วก็เลข2ได้เลยหรือว่า เวลาไปซื้อนะครับก็เน้นตัวเลขที่มีเลข9เลข2แล้วก็เลข1นะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ